วันนี้มาดูข่าวดีกับธนาคารไทยพาณิชย์ โดยได้ออกมาตรการสินเชื่อทั้งพักชำระหนี้ พักเงินต้น เพิ่มวงเงินชั่วคราว ยกเว้นการเรียกเก็บดอกเบี้ยนัดชำระ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB ได้ออกมาตรการพิเศษเร่งด่วน เป็นมาตรการพักชำระหนี้ พักเงินต้น เพิ่มวงเงินชั่วคราว ยกเว้นการเรียกเก็บดอกเบี้ยผิดนัดชำระ เพื่อช่วยเหลือลูกค้า SME และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แบ่งเบาภาระในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยลูกค้าที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2564 เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้า SME ที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยจากพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ทั้งผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบทางตรงและทางอ้อม โดยเมื่อวันที่ 30 กันยายน นางพิกุลศรีมหันต์ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ SME ธนาคารไทยพาณิชย์ กล่าวว่าธนาคารไทยพาณิชย์มีความห่วงใยลูกค้าและประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ลูกค้า SME ของธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเร่งด่วน โดยจะครอบคลุมทั้งกลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบทางตรง คือสถานประกอบการตั้งอยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย และทรัพย์สินของกิจการได้รับความเสียหาย และกลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบทางอ้อม คือสถานประกอบการตั้งอยู่นอกพื้นที่ แต่มีคู่ค้าอยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย ส่งผลให้ธุรกิจของลูกค้าไม่สามารถดำเนินการตามปกติได้ โดยธนาคารไทยพาณิชย์ได้ออกมาตรการพิเศษ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และคลายความกังวลใจให้กับลูกค้า SME โดยทันที ผ่าน 5 มาตรการหลัก ได้แก่ พักชำระเงินต้น Grace Period สูงสุดถึง 6 เดือน และพักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 3 เดือน ยกเว้นการเรียกเก็บดอกเบี้ยผิดนัดชำระ โดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยปกติสำหรับการผิดนัดชำระไม่เกิน 30 วัน และเพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราว สูงสุด 20% ของวงเงิน Working Capital เดิม และไม่เกิน 10 ล้านบาท และมีวงเงินกู้สำหรับปรับปรุงซ่อมแซม หรือซื้อทดแทนทรัพย์สินของกิจการที่เสียหายสูงสุด 20% ของวงเงินรวมเดิม สูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยสามารถผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 7 ปี และนอกจากนี้ในส่วนของลูกค้าสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการรายย่อย ได้มีมาตรการช่วยเหลือด้วยมาตรการปรับลดอัตราผ่อนชำระต่องวด และหรือขยายเวลาผ่อนชำระยาวขึ้น ซึ่งทั้งนี้ธนาคารไทยพาณิชย์จะยังคงติดตามประเมินผลกระทบในระยะถัดไปอย่างใกล้ชิด หากสถานการณ์มีความรุนแรงและขยายวงกว้าง ก็พร้อมที่จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือลูกค้าด้วยมาตรการเพิ่มเติมต่อไป เพื่อช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME สามารถก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี และเดินหน้าธุรกิจต่อได้อย่างราบรื่นและเติบโตต่อไป โดยลูกค้า SME ที่ได้รับผลกระทบ สามารถติดต่อรับขอมาตรการช่วยเหลือ ทั้งนี้เกณฑ์การพิจารณาจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละราย และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด โดยลูกค้าสามารถลงทะเบียนขอรับมาตรการช่วยเหลือได้ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2564 ค่ะ และเรามาติดตามกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์ภาวะหุ้นไทย โดยล่าสุดบล.ทิสโก้ได้ชี้ว่าหุ้นไทยนั้นเสี่ยงปรับฐาน แนะเป็นโอกาสซื้อรับเศรษฐกิจฟื้นตัว โดยในช่วง 6 เดือนข้างหน้าจาก 3 มาตรการของรัฐ ได้แก่มาตรการเปิดเมือง กระตุ้นการท่องเที่ยว ขยายเพดานหนี้สาธารณะ หนุนให้รัฐเร่งใช้จ่าย โดยนายอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ บล.ทิสโก้ กล่าวว่าผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเมื่อวันที่ 21-22 กันยายนที่ผ่านมา ส่งสัญญาณเข้มงวดทางการเงินเพิ่มขึ้น โดยเฟดอาจเริ่มต้นลดการซื้อสินทรัพย์ลงในเร็วๆนี้ และแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดในอนาคตในเดือนกันยายน บ่งชี้ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2566 จำนวน 3 ครั้ง จากการประชุมครั้งก่อนหน้าที่คาดว่าจะขึ้น 2 ครั้ง และนอกจากนี้ยังได้ส่งสัญญาณว่าอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 3 ครั้งในปี 2567 โดยทั้งนี้ภายหลังเฟดมีท่าทีเข้มงวด ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปี หรือ 10 Year US Bond Yield ตอบสนองด้วยการพุ่งขึ้นทะลุระดับ 1.5% เป็นจุดสูงสุดตั้งแต่เดือนมิถุนายน โดยการปรับตัวขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ แม้จะสะท้อนมุมมองต่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้น และคาดการณ์การปรับตัวขึ้นของภาวะเงินเฟ้อในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มขึ้นของอัตราคิดลด หรือ Discount Rate ที่ใช้สำหรับในการประเมินมูลค่าของสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆด้วย ซึ่งจากประเด็นนี้ ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้ ประเมินว่าบอนด์ยิลด์ที่แตะระดับ 1.7 ถึง 1.8% ขึ้นไป อาจกดดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลก รวมถึงไทยเกิดการปรับฐานจากระดับการประเมินมูลค่าหุ้นที่ตึงตัวมาก ซึ่งอิงจาก Earn Yield Gap ที่ประมาณ 3% ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตลอดช่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา โดยอย่างไรก็ตามหากหุ้นไทยเกิดการปรับฐานขึ้นจากประเด็นดังกล่าว บล.ทิสโก้มองว่าเป็นจังหวะทยอยเข้าซื้อ เนื่องจากมีมุมมองเชิงบวกต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ และกำไรของบริษัทจดทะเบียนในช่วง 6 เดือนข้างหน้า จากปัจจัยบวก คือการทยอยคลายล็อกดาวน์และแผนการเปิดประเทศในแต่ละระยะ การกลับมากระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 และเที่ยวทั่วไทย และการขยายกรอบเพดานหนี้สาธารณะ เพิ่มขึ้นเป็น 70% ของ GDP แสดงถึงรัฐบาลมีความพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในระยะข้างหน้า เพราะฉะนั้นจึงมองความผันผวนจากการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดและโอกาสการปรับฐานของตลาดหุ้นโลกจากการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิลด์จะเป็นจังหวะในการซื้อสะสม อีกทั้งช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายน จะเป็นฤดูการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 บล.ทิสโก้มองว่าผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนไม่ได้ออกมาแย่อย่างที่ตลาดกังวล และอาจมีการเติบโตได้เมื่อเทียบกับปีก่อนหรือ year on year เนื่องจากฐานกำไรของบริษัทจดทะเบียนโดยรวมในไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วยังค่อนข้างต่ำจากการหดตัวของภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก และการปรับตัวลงของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ เนื่องมาจากผลกระทบจากการระบาดในปีที่แล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ